นะสำหรับคลิปนี้เราจะเรียนวิธีการเอาหูปภาพมาประกอบใส่เอกสารเนาะตัวอย่างแบบนี้เนาะตัวอย่างถ้าพิมพ์ใบย่องยอ่อหรือว่าเอกสารต่างๆมันจะมีหูปภาพมาประกอบเนาะคืออย่างนี้เนาะมันจะมีโลโก,โก้กระทรวงศึกษากัรไม่ทรา์เนาะแล้วก็มีหลายๆหยู่อีกเนาะกับขอบตัวที่เป็นหูปภาพเที่ยวลดมาเนาะวันะนี้สิลบตัวนี้ออกก่อนเนาะ สำหรับวิธีการเอารูาปภาพมาประกอบใส่ก็คือเบื้องต้เนเราเข้าที่ insert รเลือกที่ picture เลือกที่ d i s d r i เนะหลัจงจากนั้นเลือกตำแหนง่งเนาะตัวอย่างวาอยู่ดาวน์โหลดต้องกคลิกที่ d o w n โหลดเลือกตำแหนกก่งรูปภาพที่เราอยนการไมสร้างลคลิกที่ insert สังเกตว่าหูเขาจะใหญ่ขึ้นนะีนนี้ก็สามารถปรับนาะโดยการหม้อมาคลิกใส่ทีแฉเนาะหรืงจากนั้นคลิกข้างลากขึ้นมาเนาะสังเกตว่ามันจะเคลื่อนย้ายได้เนาะฉะนั้นต้องการมันเคลื่อนย้ายได้ก็คือต้อคลิกที่รูปภาพแล้วม,มาเข้าทีเว็บเด็กน,นีเนะาะให้เราสังเกตนีนะมันจะมีหลายๆตัวเนาะ วันออกติกหมายความว่ารูปภาพจะติ๊กเอกสา,ารเนาะหลังชาน้นนจะสามารถทบได้เนาะเรืงจับวิธีเคลื่อนยายรูปภาพคือเอาเม้ามาทีใช่เนาะเป็นลูกศรสี่เหลี่ยมสีฟ้าแบบนี้แล้วคลิดข้างล่างมาเนามันก็จะได้ตามตำแหน่งเที่ยากำหนด วันนี้เนาะยังกับกระทรวงศึกษาธิการเนาะตัวนี้เขาก็คือกันเนาะจะมาขเข้าทีตัวนี้คือกัาเนาะเซิร์ชพิจเจอเดสเนาะตัวนี้ก็เลื่องตำแหน่งของวุภาพเนาะตัวอย่างทำมันอยู่ด็อกเมนต์กับเรืองทีด็อกเมนตเนาะจากนั้นเดือนบิงนะ์ามันอยู่ไซเนะตัวนี้นะเนาะโลกวิศษา เซลูภาพที่เต้องการแล้วคลิกที่ insert นะ้องวิธีการเกลี่ยแก้วเล้วนะคลิกเซลูแล้วมาเข้าทีแบบติกเลือกเป็น Info หนละังจากนั้นปรับรูปภาพานะบตามขนาดที่เราต้องการนะ กีดในว่ามันจะปั๊บให้ตามที่เราต้องการเนาะวันนี้เนาะกรณีที่เราต้องการครอบนะที่เราโหลดมานะเนาะเัาก็สามารถไปคอปปี้เอามาหรือว่าซีเข้าแบบเก่กากนะ็ได้เนาะเชิดนะเนาะเจอดิสดไตร์เราไปดูว่ามันอยู่ไซเนะาะยาไทอยู่ดาวโหลด เนาะสังเกตเห็นว่ามันจะเพิ่มขึ้นมาเลยเนาะตัวนี้แค่านาะคลิกที่รูปภาพแล้วมาเลือก G w e บ t e x เนาะเลือกเป็น In Font o f t นละองสังเกตว่ามันจะติ่งอยู่เนาะกับปับก่อนเนาะปับตามที่เราต้องการก่อน,นเนาะ เกีนวานเ้าเลือกเป็นอิน o ฟนอฟหมายความว่ามันจะติ่งกับเอกสารของเขาเนาะนั่นเขาก็สามารถเปลี่ยนได้เนาะโดยการคลิกที่รูปภาพเก่าและเมื่อเข้าทีเว็บติกเนาะหลังจากนั้นเราจะเลือกเอาเป็นปนะีไฮเนาะ h ีไฮติ่หมายความว่ารูปภาพจะซ่อนอยู่เบื้องหลังของเอกสารคิดเลยเขาก็จะได้ พ่อเพียวต้องการเนาะแล้วก็เห็นหนังสือสามานุภับสามานยายนเพียวต้องการเลนนะเนาะสำหรับวิธีการนำภาพมากรอบใส่เอกสารแกมีสำนิเนาะขอขอบใจสำหรับการติดตามเจอกันใหม่ในคลิปต่ตอไป